ก็สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นไข่ตุ๋นปลานิล
ปลานิลใช่
เดี๋ยวนี้เราจะเอาปลานิลลงไปนึ่งก่อนไซส์สวยๆอันนี้จากที่ไปตกมา
เราเลือกเอาแต่ตัวใหญ่
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ นี่เราจะเอานึ่งบ
ใบมะกรูด
นใบมะกรูด
นึ่งสมุนไพรไปก่อนแล้วก็ปิดฝาไว้ นี่
หอม หอมใบมะกรูด
มะกรูดโอ้โห
ใช่หอมใบมะกรูด
เนื้อเยอะมาก อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่
โอ้
อันนี้คือแบบว่าเนื้อปลาแบบเน้นๆใส่นมจืดไปช้อนหนึ่งแล้วก็ ใส่พริกตาลนิดหน่อย
ผงปรุงรส ผงนัว
ผงนัว ใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้อันนี้เป็นเครื่องปรุงมาม่า เพิ่มความจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตามด้วยพริกซอยสักหน่อย
ก็มาปรุงให้เข้ากัน
ไปน้ำหนึ่งแก้ว
โอ้กำลังร้อนๆ
ไป ฮึบ
ปิดฝา
เดี๋ยวรอดู รอชม
เราดูตอนสุกว่าหน้าตาจะเป็นไง
ตอน โอ้
โอ้ยอย่างฟูเลย
ยังฟูมา ฮึบ โอ
ร้อนร้อน้ร้อนร้อนโอ้โห
ก็สวัสดีครับทุกคน สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ
นี่
ไข่ตุ๋นปลานิล อันนี้ก็เป็นปลานิลที่ไปตกมาไม่ได้ซื้อโอ้โหเนื้อแบบ เด้งๆ
โอ้โห
โอ้โห
สีสัน
ดู เนื้อลาวา โอ้โหเอาราดข้าว
เยิ้มๆดูหน้าตา น่ากินมาก
กินพริกนี่แบบ มาลองชิม โอ้พริกเน้นๆ
พริกที่เราใส่นี่คือพริกอะไรพริกหวานพริกหยวก
พริกหยวก โอ้ยกินกับข้าว เนื้อไข่ลาวา เนื้อไข่ลาวา โอ้โหนี่แบบ โอ้ย
เด้งเด้ง
ทั้งไข่ทั้งปลา โรยหน้าด้วยพริก
เด้งเด้งโอ้โห ควัน ขึ้นจากเตาร้อนๆโอ้โห หอมมากหอมเนื้อปลา โห กลมๆเลย มามันจะไปกินกับข้าวกัน อร่อยมากแซ่บ